สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATIVAT ครับ พบกับผมแบงค์ ATIVAT อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราได้ร่วมทำคอนเทนต์กับช่อง MytoService นะครับผมเพื่อที่จะทำให้ผู้ติดตามของเรานะครับ Subscriber ของเราหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้อยู่ใน community ดีๆ ที่ feed ทั้งข้อมูลที่เป็นสาระดีๆ ที่เกี่ยวกับ DePIN หรือว่าเทคโนโลยีในด้านของบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ยังจะมีตลาดรองรับในการซื้อขาย device ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการทำงานในรูปแบบของบล็อกเชนนั่นเองครับ เพื่อให้ศักยภาพของกลุ่มของเรานะครับ community ของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ฝากติดตามช่อง ATIVAT แล้วก็ช่อง Mipto ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับแบงค์มีลิงก์นะครับสำหรับช้อปปิ้งนะครับเกี่ยวกับ device ต่างๆ ในการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีแบบนี้นะครับใต้ description นะครับสามารถใส่ CODE ATIVAT นะครับเพื่อรับส่วนลดหรือว่าสิทธิพิเศษดีๆ ได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ DePIN คืออะไรนะครับสำหรับคำว่า DePIN นะครับเป็นชื่อย่อเนาะย่อมาจากคำว่า Decentralized Physical Infrastructure Network นั่นเองครับผมอ่ะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแบบกระจายศูนย์นั่นเองครับผมคำนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นแล้วก็พูดถึงนะครับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับประมาณเมษามีนาก็เริ่มมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ DePIN มากขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็เริ่มเป็นกระแสนะครับใน mainstream มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงของประมาณเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหรือว่าปลายปลายปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคำว่า DePIN เนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนะครับหรือว่าโครงข่ายที่มีการเชื่อมโยงกันติดต่อกันนะครับนั่นก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับผมผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเพื่อให้มันเข้าใจกันง่ายๆเนาะอย่างทุกวันนี้เรา run DeFi run GameFi run เอ็น เอฟ ที ขุด Bitcoin ทำ transaction ต่างๆบนอินเทอร์เน็ตถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตสักอย่างเราสามารถขุด Bitcoin ได้เราสามารถโอนเหรียญที่เป็น Decentralized Project อะไรต่างๆได้หมดเลยที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตแต่อินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันยัง run อยู่บน backbone ของ Infrastructure แบบเดิมอยู่นะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตของค่ายใหญ่ๆอย่างเช่น True อย่างเช่น ดี แท็ก เอ เอส สาม บี บี แคท เอ็น ที อะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ มันควบรวมมาเหลือสองก้อนใหญ่ๆแล้วนะครับคือแทบจะไม่เห็นความแตกต่างในด้านของราคาแล้วก็แพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้แล้วใช่ไหมครับนี่ก็คือตัวอย่างของการรวมศูนย์นะครับเริ่มรวมศูนย์เข้าไปเหลือแค่สองก้อนใหญ่ๆละในเรื่องของราคาก็จะไม่มีการแข่งขันกันเกิดขึ้นเนาะถ้าพูดในมุมมองของ Decentralized นะครับ Physical Infrastructure Network ในส่วนของ Decentralized เนี่ยก็คือเป็นการกระจายอำนาจนะครับทีเนี้ยเราก็จะนึกถึง Helium IoT นะครับหรือว่า Helium Network ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนาะแต่ในช่วงนั้นนะ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มี use case มันไม่ได้มี end user เยอะมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็การกระจายเนี่ยมันอาศัยผู้คนนะครับอาศัย community ที่เยอะมากๆเลยมันกว่ามันจะเป็นเครือข่ายที่เป็นผืนเดียวของ Helium เนี่ยมันก็ยากมันก็เลยทำให้ use case มันเกิดขึ้นน้อยถึงแทบไม่มีเลยบางครั้งโปรเจกต์มันดี แต่ว่ามันไม่มี use case มันก็ขายไอเดียไม่ได้ขายเหรียญไม่ได้นะครับผมมันก็เลยทำให้เหรียญเนี่ย drop ลงมาเยอะมาก แต่ว่าในปลายปีนี้เนี่ยเหรียญ IoT เหรียญ Helium ก็เริ่มกลับขึ้นมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าที่อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้เขามี ห้าจี ที่รันบนเครือข่ายแบบ Decentralized แบบนี้แล้วก็คือรันอยู่บน Solana รันอยู่รันอยู่บน Helium Network แล้วนะครับ นั่นแหละครับคือข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างเนาะแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่เป็น Decentralized Platform พอมันรันอยู่บนอินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบ Decentralized เนี่ยมันก็จะไม่มีใครมาปิดหรือว่ามาหยุดการให้บริการอินเทอร์เน็ต มันก็จะเปิดอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา คือถ้าปิดก็ต้องปิดพร้อมกันทุกๆ คนที่มี Hotspot Helium นั่นเองเนาะข้อมูลเกี่ยวกับ Helium Network พวกนี้สามารถกลับย้อนขึ้นไปดูได้นะครับ ตามตัว i ข้างบนได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับกลับมาที่ Helium เกี่ยวอะไรกันกับคำว่า DePIN เนาะ Helium นะครับถือว่าเป็นพระเอกเลยในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเป็นผู้ริเริ่มสร้างสรรค์นะครับนำคลื่น เก้าสองสาม ซึ่งเรียกว่า The People Network เนี่ยนะครับเป็นคลื่นของประชาชนคลื่นที่มันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าเป็นคลื่นที่ใช้พลังงานต่ำนะครับ ความยาวคลื่นจะไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าความถี่คลื่นในย่านของ LoRaWAN นะครับ เก้าร้อยยี่สิบสาม เมกะเฮิรตซ์เนี่ยในฝั่งของเอเชียนะครับผมในแต่ละภูมิภาคก็จะมีคลื่นที่แตกต่างกันออกไปเนาะใช้คลื่นนี้ในการสร้างสรรค์นะครับนวัตกรรมของ The People Network หรือคลื่นของประชาชนที่เกิดขึ้นจริงๆเนาะนักขุดก็มีการซื้อ Hotspot Helium นะครับมาติดตั้งไว้ที่คอนโดไว้ที่บ้านนะครับขยายเสาสัญญาณนะครับเพื่อให้มีการกระจายสัญญาณการเชื่อมต่อสัญญาณซึ่งกันและกันและการส่งข้อมูลในระยะใกล้ๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับในเมืองแล้วก็ในเมืองอย่างประเทศโลกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นเครือข่ายมือถือการรับส่งข้อมูล Data Transfer ได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือโครงการของ Helium Network ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยาวนานมากแล้วเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์นะครับเข้ามา joining เข้ามาใช้ network ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็บล็อกเชนที่เป็นตัวชูโรงเลยนะครับ ถ้าใครพูดถึงในเรื่องของ DePIN เนี่ยก็จะต้องนึกถึง chain ของ Solana Network นะครับ เพราะว่าเขาได้ merge นะครับ ได้รวม Helium Network นะครับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem ของเขาแล้วนะครับของ Solana เนาะ แล้วก็มีการเล่นทุกเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นมือถือที่เขาตอนนี้เขากำลังถือครองอยู่นะครับ แล้วก็ยังจะมีซากะโฟนนะครับ ก็คือขายมือถือไปอยู่ในมือของลูกค้าเลยนะครับ เพื่อให้ได้ใช้เครือข่ายหรือว่า ห้าจี ในรูปแบบ Decentralized นะครับ อันนี้ก็มือถืออ่ะก็คือขายเรียบร้อยหมดเรียบร้อยโซเอาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะของการเคลื่อนไหวนะครับคำว่า DePIN นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ และนอกจากโปรเจกต์ Helium IoT แล้วนะครับที่เราเปิด Hotspot เพื่อให้มันเชื่อมสัญญาณกันแล้วเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับกลุ่มคนที่เป็น miner นะครับในสายของ DePIN เนี่ยที่จริงเนี่ยคือกลุ่มคนที่อยู่ในช่องของ ATIVAT เนี่ยแหละครับเพราะว่าผมมาย้อนดูรีวิววิดีโอหลายๆตัวของผมแล้วเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับเป็น DePIN ทั้งหมดเลยนะครับผมที่ขุดๆกันมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Helium เนี่ยที่ทำวิดีโอไว้เนี่ยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า Helium เริ่มมี use case มากขึ้นเริ่มมีคนมาจอยเริ่มมีคนมา connect มากขึ้นแล้วนะครับและอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ผมมีความสนใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับนั่นก็คือ Hive Mapper นะครับคล้ายๆกับ Google Map นะครับที่เราขับรถไปแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บ real time ของ road map ณตอนนั้นนะครับว่ามันมีลักษณะเป็นภาพแบบ real time จริงๆอ่ะของ street ตรงนั้นจริงๆอ่ะแล้วก็ส่งข้อมูลขึ้นไปนะครับผมโดยใช้โครงข่ายของ Helium แล้วก็ Solana Network นี่แหละครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มันสามารถใช้ได้ในประเทศไทยเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะครับแล้วก็เข้ามาจอยใน community ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆแล้วก็คอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับบล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับ